บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้าสุภานี ลิ้มสวัสดิ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลจิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักรวาเลสุ อัตตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัพพะโมกขทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิกขารัตเต จันตริเขวิมาเน ทีเประเถจคาเม ตารุวนาคาเนเคหวตุมิเขเต ภูมาจันตุเทวาชาลถาลาวิสเมยขะกันทพนาคาติทันตาสันตเกยังมุนิวรวัจนาสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินางปุเรตวะปรมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะ มาโหตุสัพพุปตวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางปุเรตวะปรมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปตวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปุเรตวะปรมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิวติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอาตโคจตุนังสุทาวาสากายิกานังเทวานังเอตทโหเสยังโขภควาสักเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิวติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังคัญจะยาโนนัมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคถาภาเสยยมาติ อัตโกตาเทวตาเสยยะถาปีนามะภะเลวาปุริโสสัมมัชชิตังวะพหังปัสสารยปัสสาริตังวะพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปัตตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตาภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐาสุเอกมันตังทีตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิ มังคา ทางอภาสีมหาสมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรมะสัมยังทริดาเยวะอปราชิต สังคันติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติอิมังคาถังอภาสิตัตตละภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารถีวาเนตานิเหตวาอิทริยนิรขันติปันทิตาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคาอินทขีลังโอหะจัมมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคาตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายัง ปาริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจเยปิเตภิกขเวเหสุอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุเสยถาปิไมหัง เอตาริเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาริอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกรรมนาสิกโรถาภาสิสามิติเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควะอิตถโวจะ เจ็บคออย่างเงี้ย สิโลกัมนุกสามิถาภูมาทัสตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันทิสถาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตปะมะกลุงสุตวะพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตามัทกุงสหัสขังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสัสสานะอมนุสานะมัทสุอเปเกนันตามัทกุงทิสาสภาภุลาอหุงจันจสพังพิญญายาวกิตวานะจักกุมาตโตมณิสาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตายิสามิคิลาหินุปุพโสสัตตสหัสสาวายขากุมภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตสติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงมนังชาสหัสสาหิมวัตตายขานานัตตาวนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงมนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตาวนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตาวนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตาวนิโนอิทิมันโตสติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกขโมภิกขุนังสัมมิติงวนัง กุมพิโรราชาคาหิโกวิปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตสหัสสายขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคาหิโกโสภคันสมิติวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตละถปสาสติคันทพนาอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตปิตัสสะพะหะโวยธนามะมหาพลายทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาพิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวยธนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนังสัมปิติงมนังปัจฉิมันจที่สังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปีตัสสะพะหะโวยทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนังสัมปิติงวนังอุตารัญจที่สังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปีตัสสะพะหะโวยทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทธมนาภิกมุภิกขุนังสัมปิติงวนัง ปุริมาที่สังทัตตาลโถทคีเนนะวิรุณหโคปชิเมนะวิรุปโคกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัทธลมานาอาถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโถจากกินุคันทุนิคันทุจัปปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตสิโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุยวัชสาเอเตจันเยจาราชาโน คันธภาสาราชุพิโมธรรมนาภิกมุภิกุณาสมิติวนังอัฏฐกุณภาสานาคาเวสาลาสหตชกกัมภารสัตตลากูปยคาสายติพิยมุนาทตาลถาจากุณคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคสุปคาสมิติวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอาภายันตทานาคานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุ นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิรหะเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสาวเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาลาโทนมุจีสหสตัญจะผลิปุตานังสพเพเวจนามกาสันนหิตวะผลิเสนังลาหุพัทธามุปาคมุสมโยธานิพทันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปัทวีจะเตชูวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวสมจายสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนัง เวนทุจเทวาสาลิจะสมาจทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวจันทมาคุปุลขิตาสุริยสุปานิสาเทวสุริยมาคุปุลขิตานักขตานิปุลขิตวะอาภูมันทวะลหากาวสุนาวสโวเสโทสโกปะคาบุรินโททเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกมุภิกุนังสมิติงวนังอาถาโกสภูเทวชลมัคคิสิกขาริวริกาจโลชจะอุมาปุพานิปาสิโน วรุณสัทธรรมจะจุตาจะเนชกาสุริยรุจิราอาโกอาโกวาสวะเนสิโนทเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกมุภิกุนังสัมปิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขีทาวทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวายเยจุโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกมุภิกุนังสัมปิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปโมขา อาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารักชามิสกาจายสัสสิโนธนยาอาคาปัจจุโนโยทิสาภิวสติทเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนวัฒมนาภิกมุภิกขุนางสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานัตติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุภิกขุนางสมิติงวนังสเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตาวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสยิสาสหภวุฒาชาติมัคเคละโอคาตินามนาสวังทักเขโมคตาลังนาคันจันทวาสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจัปุตตาทิมโตสหสนังกุมารโลติโสจัสุปะคาสมิติงวนังสหสพามโลกนามหาพรามาพิติตติอุปปโนสติมันโตวิสวากายโยยสัสสิโสทเตสะอิสราอาคูปัญเจกวสาวติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพพิกันเตสิงเทเทเวสพรามะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอทกันหาถาพันธตาลาคินะพันธมตุโวสมันตาปริวาเลถะโอ้ยไหน สมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถาโกจินะอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิ ปานินาปละมหาจัตรังกตวานะเพระวังยถาบุสโกเมโคตนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสัมพุทโธสยังวเส ตัญจะสัพพังวิญญายาวะคิตวานะจักกุมาจโตวันทิสถาสาวเกสัสเนระเตมรเสนาภิยตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะตปะมะกลุสุตวะพุทธศาสนาวิตาลาเคปะกมุงเนสังโลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทธิวานารยปรเมสุรสิทธิพรหมาจอินทาจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจัสสพรามชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิตุนทีชยชยคัคคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชพลราชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตะกลิชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธนมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจำปาทินาคกุลคันโทชยชยข้าจพลนตุโลจัสุกรภุชงสีหพยคทีปา ชยชยวรุณมุขยา ตาชิตาชิตาเสนาริปุณสุปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณิ ธรณีจเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารติงสทาชยชยมังคลารัญญภวะเคชยชยวรุณยเขชยชยลักเสสุระภุระภุชะเตชา ชยชยพรหเมนทคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปฐวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรรินเทวาชยชยพระมาสุรโขชยชยนาโกวิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจเวนตโยจกุเวโรอรุโนปิจาอคิวายโยจปาชุโนกุมารโรทตารัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธโมจสังโฆจะทัสสะปาโลจชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพามคณามิสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามหิสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามหิสิโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาธานคณามหิสิโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพรามคณามหิสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอาปาอปาราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหติตังสุขโนสุปตุโตจัสุยิถังพรามจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังวัฏขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินายตวานลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตนาละขันตุชินาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลภวสัตตุพสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัพยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปิติกาสาราเมตตะละโกภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควาเอตทโวจะ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารานิจติตาตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติภิสัมพุชวาภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปทัปเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขารานิจาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติภิสัมพุชตวาภิสเมตวา อาจิคติ ไหน ถอยถอยไป เอาอีกนิดนึง อ่ะ ถึงอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปทัปเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปทัปเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธรรมานัตตาติตะ อินทมโวจัพภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังพินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนานะวะคะเมยนะปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตังปีนันตาปตนันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุปโลเยผู้ใดทำมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆาและเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้มีผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันมีทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าว่าว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนเอาไว้สังวัญญามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะโกนิจสังเวชอยังกายโยจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนท่านปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอธิเทสติจากนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงขลาอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้ละถังหาประโยชน์มิได้อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทวายะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตผังเตสังวูปัสสโมสุโขความเข้าไปสงบแล้วสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตา มรติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยนัตถิเมเอถาสัสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเทเทวะอัสมิงฐานิอธิคตาติกายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามะตีนางสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภุชิตาโสทิงกโรเตทาวิหารมันทะเลเทระจมัชชานวกาจภิกขโวสารมิกาทานปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจิสลาสันปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทวุปปาติกานิยานิกังธรรมวรปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักกรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทธราจปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัปปาบุญยมะธรรมเมอริยปวิธิเตปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวสันโตกาเลเทโวปปัสสันตุวุฒิภาวายสัตตานังอัสวิทังเนตุเมธานีมาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังละขันติปุตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชังละขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสมังคลคตาโหนตุสัพพังสุมังคลขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้แหล่งให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีความงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตที่จัดสร้างขึ้นเปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญสาธุ